ย
สวัสดีค่
โอ้ย
แมนจะตายเนาะ
ะ เดี๋ยวเรามากินตำถั่ว
รูปหล่อด้วย
เขารูปหล่อเขาเท่หรอ
กัน
ก็เท่ ทีนี้ที่ศาสตร์กันก่อนหนึ่งก็คือเขาชอบขู่สไตล์เดิมเลย
อืม
เรื่องอะไรก็แล้วแต่นะนายเหม่งนี่จะบอกว่ามึงตายแน่ตลอดเลยนะมึงตายแน่ตายอะไร
เออ
เขาก็มาร้องเหมือนนายร้องนั่นแหละร้องให้ตรวจสอบหน่อย ถ้าร้องสภาก็คือตรวจสอบหน่อยว่าการทำนี้ผิดมรรยาททนายความหรือไม่ไอ้นี่คือร้องไม่ได้กล่าวหา
อืม
เอาข้อเท็จจริงมาให้เขาวิเคราะห์นี่เขาเรียกว่าร้องนะ ข้อเท็จจริงนั้นเขาก็เห็นอยู่ใช่ไหมล่ะก็คุณบอกแล้วว่าคุณแถลงข่าวครั้งละ300,000นี้เนาะ
ครับ
เขาก็เห็นอยู่ก็เลยมาร้องว่าทำอย่างนี้เนี่ยมันผิดมารยาทหรือเปล่านี่คือร้องนะเพื่อข้อเท็จจริงมาให้คนอื่นวิเคราะห์นะ
เออ วิเคราะห์
แต่การที่บอกว่า ไอ้ที่บางคนร้องและถูกฟ้องนี่ก็คือไปบอกว่าเขาเปิดบริจาค ตลอดมาที่มาร้องนี่เพื่ออยากให้เขาหยุดเปิด บริจาครับบริจาคความจริงชัยพลเขาปิดการรับบริจาคมาตั้งแต่3 วันที่ทะเลาะกันแล้วไม่ใช่ทะเลาะกันที่คนห้ามเนาะ
ครับ
เรื่องนั้นเขาไม่ได้เปิดตลอดนี่แหละมันจึงเป็นการร้องโดยใช้อะไร ใช้ข้อความอันเป็นเท็จ มันอาจจะมีในคำร้องก็ได้หรือไม่มีก็ได้แต่ในคลิปมันมีนะ มันมีในคลิป
อืม
นายไม่ต้องแถมาหาฉันเลยนะถ้าแถมาดิ
ตั้งแต่ครับ
ไม่ได้บอกหรอกว่าดูดไว้ดิเพราะมันมีอยู่ไม่ได้ลบไอ้นั่นมันข่าวโทรศัพท์
เออ
มันข่าวโทรทัศน์ใช่ไหม
ใช่
เพราะเผลอแอดนิงดูได้หมดไอ้นี่ก็เปียหมดแล้ว นายแน่จริงก็แถมาเลยนะกำลังสงกรานต์อยู่เนี่ย นี่แหละ พออย่างนี้ก็คือทำไมผมบอกว่าสาดน้ำลายก็ขู่เขายังไงมึงตายแน่มึงนั่นแน่ ขู่เขา เยอะจังนะพยายามที่ขู่ทนายรูปหล่อ เรียกว่าทนายหน้าหวานดีกว่านะ
หน้าหวาน
มันจะซ้ำกันทนายหน้าหวานบุรีรัมย์
โอ้ย
เดี๋ยวก็ได้คู่ชกใหม่นะ
ได้แล้วได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวจับคู่เลย
เดี๋ยวก็ได้คู่ชกใหม่แต่ไม่ได้ชกมวยหรอกเขาอาจจะไม่เป็นนักมวยก็ได้หรอเฉยๆเนาะ
ไม่แน่นะ
ไม่แน่นะ
เฮ้ย มา
คนรูปหล่อนี่
โอ้ย
ก็เหมือนพระเอก
เห็นไหมสามารถพยัคฆ์อรุณ
ใช่ไหม
รอขนาดไหนอะ
แล้วก็เหมือนพระเอกไอ้ละครต่างๆของไทยเนาะ
ใช่
พระเอกนี่ต้องงามแบบมากเลยนะ
เออ
หล่อมากเลยเห็นไหมที่พระรามเอ่ยพระอะไรอ่ะที่ไอ้พระรถเมรีอย่างนี้เนาะจะหล่อมากนะ
สีทน
ก็เพราะฉะนั้นนี่คนหล่อๆต้องไอ้นี่สันนิษฐานไปก่อนว่าเขามีการป้องกันตัวที่ดีเนาะอาจจะเป็นนักมวยนะระวังนะ
สีทนมโนรา ใช่ใช่
ตัวเองจะหล่อไหมฮะนี่คนอื่นไม่มองหล่อเลยนะประเภทอ้วนๆเนี่ย เขาไม่มองหล่อนะ ไม่หล่อโดยธรรมชาติเขาก็เลยเดาไว้ก่อนว่าไม่เป็นนักมวยเพราะไปเตะกระสอบก็เห็นดีเขาเลยหัวเราะเลยนะ
บอก พอเตะกระสอบไปบอกกำลังขาไม่มีอะไร
ไว้เขาเห็นท่าเตะเขาก็รู้แล้วว่าเป็นหรือไม่เป็นนะ เรื่องศาสตร์ตอนนี้นี่นอกจากนายคนนี้ไปศาสตร์ใส่แล้วเนี่ยก็เห็นเม้นนี่แหละพยายามศาสตร์ใส่ใหญ่ความจริงนี่
สงกรานต์
ท่านทนายรูปหล่อก็อาจจะไม่ได้พูดเลยก็ได้เนาะแต่มีแต่คนนี้พูดนะไปช่องนั้นทีช่องนี้ทีจนให้ลงแล้วไปพูดนะว่าจะฟ้องอะไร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 เขาบอกนะประมาณว่าคือเขาอธิบายว่าคนฟ้องถ้าฟ้องจริงนี่มันคือความผิดต่อส่วนตัวคนอื่นจะมากล่าวโทษไม่ได้
อืม อืม
ในลักษณะนี้นี่ การฟ้องโดย ไม่ใช่ตัวเขาแต่เขามอบหน้านี้ได้อยู่แต่คุณยายคนนี้นี่คุณยายคนนี้นะ
ครับ
คุณยายที่
ฮะ
<laughs> ไม่บูลลี่ดีกว่าเดี๋ยวฟ้องผม
เออ
คุณยายที่อยู่นู่นแหละอยู่ไกลๆนู่นแหละจะมารับไม่ได้เพราะว่าเขาเห็น ผมเห็นนะไม่ใช่เขาเห็น ผมเห็นหลายคนเลยนะเชฟยันก็เห็นเนาะ เจ้าปู่ก็เห็นบอกว่าคุณยายคนนี้นี่เข้าประเทศไทยไม่ได้นะ
อ่า
รู้สึกว่าจะมีหมายจับ อาจจะมีหมายจับถ้าได้ยินนะ
อ่า
อะไร112อะไรทำนองนี้แหละผมจำไม่ได้
อืม
ก็เลยคงหมดโอกาสที่จะมาเป็นผู้รับมอบอำนาจมาฟ้องเนาะเพราะฉะนั้นไอ้ที่พ่นมาว่าจะฟ้องคนนั้นคนนี้เรียงไว้หมดแล้วกอไว้หมดแล้วในเมนของผมนะใครเห็นไปว่าคนมาตอบต่อตั้ง
ครับ
3-4 คน ผมก็ไม่พูดอะไรกดรูปหัวใจให้เลยไม่รู้สิคุณพูดเรื่องอะไรอย่างนี้นะ
เขาขู่ไปเรื่อยผมว่า สวัสดี
มันเป็นการสาดน้ำลายเพราะอะไร
อ่า ก่อนสงกรานต์
ขี้โม้ไงสไตล์นี้ก็เรียกว่าขี้โม้พอคนพูดอะไรมา
ไม่ใช่เขาเป็นคู่รักกัน
คุณรักที่ไหน
เฮ้อ <laughs> เอา
<laughs> ไม่มีใครรักกันไปหรอก
เอาไม่รู้
มันพูดเหมือนกันเฉยๆ
ได้
มันคืออากัปกิริยาเหมือนกันชอบขู่คนอื่นแต่เท่าที่ดูมานี่ยังไม่เคยฟ้องใครเลยนะ
อ่ะ
เพิ่มนี่ วันนั้นบอกจะฟ้องน้องจากปีไม่รู้ฟ้องหรือไม่ฟ้องนะเนี่ยอย่างมากก็ได้แค่ข่มเหงจากกีนะแต่คนอื่นนี่ไม่กล้าฟ้องกันเลย
อ่ะ
ที่บอกว่าจะฟ้องคนนั้นคนนี้นี่ไม่มีเลยนะ อาจจะขี้โม้เหมือนกันกับยายคนนี้ก็ได้
นั่นน่ะคู่รักกันนะ
ยาย <laughs> คนนี้ก็โอ้โหมีเรียงไว้ตลอดจะฟ้องคนนั้นทีคนนี้ที ต้นเหตุที่มันมานี่ทำไมไม่คิดถึงต้นเหตุถ้าคนของเราไม่เซซ้ายเซขวามาเหยียบเท้าเขาเนี่ยใช่ไหมเขาจะต่อยหูไหม
เนาะ ใช่ <laughs>
แล้วเขาก็ต่อยแบบสุภาพด้วยนะใครก็ดูหมดนะว่าใจคนเนี่ยให้
อายุ84
โอ้โคตรแมนเลยนะ ไปฟังด็อกเตอร์เขาพูดดิแมนมากเลยนะเขาแมนขนาดไหน พูดแค่ความรู้สึก อะไรก็ตกมาตายตอนหลังจะตกมาตายเขาพูดความรู้สึกแล้วสิ่งที่ได้ยินมาโอ
เออ โอ้ยเนาะ
้ มันต้องสู้กันอีกนานนะครับ มันจะฟ้อง <laughs> ยังไงมันโดน112 มีคนบอกมานะครับนี่คุณจิงเกอร์ สวัสดีคุณเรียนนะครับ
อินทิราเพิ่นก็อีกนะ
คุณคำแหง
112จ้าเพิ่นว่าอีก
ครูบาน คุณบานบูมนะครับ ถ้ายานแน่จริงก็บินกลับมาฟ้องลุงด้วยตัวเองเลยยาน <laughs>
แลมโบ้บอกมิงจะได้แก่ไหมจะตายก่อนหรือเปล่าแล้วแลมโบ้ โอ้ยแลมโบ้ สิ
ตอนนี้เนี่ยเหมือนกับเมื่อวานนี้นะผมเข้าไปดูนานมากเลยเขาพยายามพูดแบบเพราะมากเลยเพราะเสียงเขาก็เพราะอยู่แล้วนะ
อืม ครับ
หน้าตาเขาก็ทำจี๊ดจี๊ดจี๊ดพูดช้าๆนะโอ้โห น่าเชื่อถือมากเลยนะไม่เหมือนบางวันโอ้โหจีบปากจีบคอด่าที่ไหม
คุณป้า คุณป้าที่อยู่ต่างประเทศแล้วใช่ไหม
นั่นแหละคุณยายคนนั้นแหละเนี่ย
โอ้คุณยาย คุณยายอวกาศ
<laughs> คุณยายทีนี้
โอ้ยติดฟัน
ผมก็เลยดูว่าเขาพยายามจะ
นัทรดา
พูดให้คนทั่วไปที่ได้เห็นเนี่ยได้เห็นความอริยาอ่อนน้อมเขาเนี่ย
ครับ
จะได้เชื่อตามเขานะเชื่อตามเขาความจริงเนี่ยถ้า เราเข้าไปสู่จุดที่มันกำลังทะเลาะวุ่นวายกันนี่นะ มันต่างคนต่างสับสนนะว่าความจริงแล้วคืออะไรได้จ้างหรือไม่ได้จ้าง <laughs> หรือเงินอะไรเป็นอะไรเมื่อคืนนี้ผมวิเคราะห์ไปเยอะแล้วนะ
ครับ
พอตกกลางคืนมี FC ส่ง แคปหน้าจอเลยมาทีนี้
โอ้
เขาแคปหน้าจอไว้ว่าคนคนหนึ่งน่ะประกาศว่าได้จ้างทนายตั้มแล้ว
โอ้
แล้วก็ให้เลขบัญชีเลยโอนเงินเข้าบัญชีนี้เลย
โอ้
นี่ส่งมาทางหน้าจอผมเลยนะ
ชัดเจน
ก็ชัดแต่นานแล้วล่ะแต่เราก็เหมือนว่าแหละให้เขาสู้กันไปก่อน ตะลุมบอลแถวนั้นไม่ได้เราอย่าไปตะลุมบอลเขา
ครับ
เอาสไตล์เมื่อวานนี้เหมือนกับเฉียวๆมาหาชัยพล ก็ดีแล้วที่ทุกคนออกห่างชัยพลไว้เนาะแค่ <laughs> เดี๋ยวมันทัวร์ลงแถวๆนั้นอีก ผมก็ว่านี่คือการศาสตร์คำนะผมว่าศาสตร์ไปนี่เจ้าตัวเองเขาไม่ได้กระตือรือร้นที่จะทำนะ เหมือนทนายรูปหล่อนี่ไม่เคยบอกมาโต้นะว่าเอ้าชัยพลพูดอย่างนั้นได้ไงแต่ความจริงคนโต้นี่เป็นคนอื่นทั้งนั้นเลยเป็นยูทูบเบอร์ โอ้ไม่ใช่ยูทูบเบอร์สายคนนั้นด้วยก็จะมีแต่คุณยายคนนี้แหละเป็นสายคนนั้นเพราะว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นแอดมินหรือเป็นอะไรนะที่
FC
เขาดูแลเพจด้วยนะ
เป็นแอดมิน
เป็นประธานเพจนะ
สวัสดีครับคุณเรียน
ก็เลยว่าคนอื่นน่ะซึ่งไม่เกี่ยวอยู่ฝ่ายนู้นน่ะหัวยิ่งหยองยิ่งแยงอ่ะ ความจริงเนี่ยเขาเคยประกาศอยู่ว่าอย่ามายืนใกล้ฉันนะ
โอ้
ห้ามมาถ่ายรูปเกาะเขาเด็ดขาด
อ้าว
เพราะเขารังเกียจ
โอ้ย
<laughs> ก็ยังมาหยองหยองแยงแยงอยู่โอ้ยเนาะ ถ้ายังไงก็ให้เขาบอกเองสิว่าใช่คนพูดอย่างนี้ผมเสียหายนะผมจะฟ้องนะก็ให้เขาว่าสิใช่ไหม
ใช่
ทำไมคนอื่นต้องมาฟ้องทั้งที่ทนายนงก็บรรยายเรียบร้อยนะคนอื่นเนี่ยไอ้นี่มันเป็นความผิดต่อส่วนตัวคนอื่นนี่สอไม่ได้นะครับสอไม่ได้เพราะว่าถ้าตัวเขาไม่โอเคนี่คนอื่นจะไปทำแทนเขานี่ไม่ได้ นะระเบิดว่าพรบคอม <laughs> เหมือนถ้าพรบคอมจำมันเป็ดได้ไหม
มัน
นำคดีนำความเท็จเข้าสู่พรบคอมมันถึงไหนแล้วได้ฟ้องเขาหรือยัง
มิ มิสิริ
ทำไมไปใช้คำร้องล่ะจะไปร้องให้เจ้าพนักงาน จัดการในความผิดตามพรบคอมพรบคอมมันคนอื่นก็ทำได้ตัวเองไม่กล้าทำ
ท่านประธานบอกว่าสวัสดีพี่นัทสวัสดีน้องปอนสวัสดีคุณอินทิราสวัสดีคุณลุงสุธีสวัสดีคุณปณิ สวัสดีล่วงหน้าคุณเรียนมัดรวมกันแล้วสวัสดีเลยค่ะ
<laughs> คือพิมพ์ได้วันนี้
ท่านประธาน
ทำไมท่านประธานพิมพ์ได้แล้ววันนี้ปกตินี้
ท่านประธานผม ขออนุญาตลาเลิก2 3 4 วัน
ท่านประธานอาจจะไม่ได้พิมพ์เองนะอาจจะเป็นพูดใส่หรือเครื่องพิมพ์ให้นะ ดูท่าทีเราเนี่ย
พูดแล้วมันเครื่องมันจะพิมพ์ออกมาเลยเนาะ ครับครับ ต่ออีก
<laughs>
เดี๋ยว
มาดูน้ำลายไอ้เขาพ่นใส่กันใช่ไหม
ศาสตร์สงกรานต์น้ำลายสงกรานต์
นี่แหละ
สงกรานต์น้ำลาย
บางคนนี่เขาเริ่มหมั่นไส้แล้วนะ
นะ
เพราะว่าเห็นแต่กูไปถูมาไม่เคยได้ฟ้องร้องกันขึ้นศาลเลยถ้าที่ดูเนี่ย ยิ่งคนยายคนนี้นี่ยังไม่เคยฟ้องใครเลยนะเพราะตัวเองเขาหมายมั่นปั้นมือจะฟ้องอยู่เขารอหลายคนแล้วรอจนหมดอายุความก็มี ยิ่งเชฟยันนี่รอจนหมดอายุความเลย
เขาจะไม่ฟ้องใครเขาอยู่เมืองนอกเขาจะไม่ฟ้องกับใคร
นั่นแหละเขาชอบจะฟ้องคนนั้นคนนี้ได้กอไว้หมดแล้วได้อ่านไว้หมดแล้วดูดคลิปไว้หมดแล้วมันพอๆกันกับไอ้เหม่งเลยไอ้เหม่งยาละ <laughs> มันมาพูดถึงผมเนาะมันบอกไอ้แกมึงอย่าลบคลิปนะกูดูดไว้หมดแล้วไม่ได้ดูดที่อะไร กูลบไปนานแล้วโอ้ยลบไปตั้งแต่นู่นเลยตั้งแต่ไม่อยากให้คนบริจาคนู่นลบไปตั้งเป็นปีแล้วมาพูดตอนนี้ดูดตอนไหนอ่ะ
เนาะ
ไอ้ที่ดูดมาน่ะดูดแต่ขยะมันดิแสดงว่าอยู่ดูดแต่ว่าเอ้ยวันนี้ผมเอาเงินมามอบให้นี่นะแล้วก็ไปยืนถ่ายรูปกันดูดคลิปนี้ใช่ไหมถ้าดูดคลิปนี้เอามาออกหน่อยเพราะว่าฉันเอามาออกซ้ำไม่ได้มันเป็นการรีวิดีโอตัวเองมาไม่ได้
เนาะ
เดี๋ยววันหลังอยากจะ อาจจะให้แอนนัทแชร์มาเนาะ แชร์มาดูเผื่อเพื่อนเราที่เพิ่งมาเป็นเพื่อนใหม่นะ
มีคำถามมาท่านทนาย
ว่า
น้องปอนบอกว่าคำถามจากคุณสมชายดีมากท่านทนายครับหลานผมถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้โอนเงิน ให้เราต้องไปแจ้งความไว้ไหมครับ
พูดไปแล้วเหรอ
แก๊งคอลเซ็นเตอร์โอนเงินไปหรือยังครับคุณสมชาย โอนเงินให้เราต้องไปแจ้งความไว้ไหมครับ
ให้โอนเงินให้อาจจะยังไม่ได้โอนก็ได้ถ้ายังไม่ได้โอนนี่ มันก็เป็น ถามกฎหมายเหรอเนาะ
ครับ
คือการที่บอกให้โอนเงินให้นี่คือการหลอกลวงนะ เขาจะผิดฐานฉ้อโกงแต่ถ้าเรายังไม่ได้โอนเงินเราไปแจ้งความก็ตำรวจก็จะลงคำว่าพยายามฉ้อโกงนะเป็นความผิดแล้วครับสามารถแจ้งความได้เพื่อเขาจะได้ดำเนินคดีกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เขาจะได้ส่งเรื่องไปว่าเบอร์นี้โทรมาจากไหนอะไรเนี่ยเขาก็จะอาจจะประสานกับ
ครับ
หน่วยงานที่ตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องนี้นะเขาเรียกอะไรนะผมก็ไม่ถนัด ถ้าคุณด่างเนี่ยรู้นะ
นี่
ปออะไรของเขาเนี่ย
พอ
ได้ครับไปแจ้งความได้เพราะว่า มันความผิดสำเร็จแล้วประมาณนึงนะคือไม่สำเร็จ 100% หรอกคือมีความผิดแล้ว ที่บางคนถ้าเราอธิบายกฎหมายไปว่าความผิดสำเร็จแล้วเนี่ย ก็ไม่น่าจะถูกเนาะเพราะว่านี่คือพยายามนะ <laughs> เป็นความผิดฐานพยายามแล้วอย่างนี้ก็แล้วกันนะ จึงมีความผิดแล้ว คุณหมวดบางทองเฮ้ยบัวทอง <laughs> พูดดีแล้วใครโง่ขนาดต้องโอนให้คอลเซ็นเตอร์บ้าแล้ว ยังไม่โอนหรอกผมก็เขาปรึกษาคือมีคนให้โอนเงินให้นี่เราจะไปแจ้งความได้หรือยังความหมายน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับได้แล้วนะเพราะว่านั่นคือเขาทำความผิดมา สำเร็จฐานพยายามแล้วนะแต่ไม่สำเร็จฐานฉ้อโกงทั้งหมดเพราะว่าเรายังไม่ได้โอนเงินนั่นเองนะแต่มีความผิดแล้วครับ ตาโทษน่าจะหนึ่งน่าจะ ความพยายามเหรอโอ้ผมจำไม่ได้นะเดี๋ยวขายหน้าไอ้เมงมาว่าอีกนะ ประมาณหนึ่งนะมีความผิด กี่ส่วนก็ยังไม่รู้เลยลืมละนะมันนานมากแล้ว
สวัสดีครับพี่ราตรีมันก็แค่ออกมาขู่คนอื่นวันๆแน่จริงก็ลองกลับไปเมืองไทยสิ พี่จะได้ไปรอรับที่สนามบินด้วย <laughs> พี่ราตรีครับ
เหรอ <laughs> ที่เราที่จะไปรับเหมือนกัน มีคนที่เสียเงินให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาก
โอนไปแล้วครับ
กว่า
โอน
ห่วย
คุณสมชายคุณบอกโอน
แล้วโอนไปแล้วทำไมโอนไปแล้วก็ยิ่งต้องแจ้งครับเพราะเราเสียเงินแล้วนะครับนี่ความผิดสำเร็จเลยทีนี้ฉ้อโกงสำเร็จแล้วนะครับเขาจะได้
ก่อน เจ้าหน้าที่
ติดตามหน่อยนะ
ก็สืบสวนสอบสวนได้
แจ้งความ ก็ จับไม่ได้ก็จับไม่ได้เนาะประมาณจับไม่ได้ ก็ดีกว่าไม่แจ้งนะ
ครับ
มันรู้เบาะแสขึ้นมาเขาจะได้เบาะแสมาต่อกันเนาะเบอร์นี้เบอร์นี้เบอร์นี้เห็นไหม
เลขที่บัญชีนี้ชื่ออะไรใคร ใช่ไหมที่เราโอนไปมันก็จะขึ้นอยู่เนาะ
โอ้ยมัน
ไม่ว่ามันมีวิธีการพวกแก๊งเนี่ย
คือมัน พวกนี้มันเคยทำอยู่มันก็ไปจ้างคนเปิดบัญชีให้อะไรก็ใช่เมื่อแจ้งความแล้วมันจะได้รู้ไงมันจะได้ไปทลายทีละ
ครับ
แห่งถ้าเราถูกโกงแล้วเนี่ยแต่ไม่แจ้งความเนี่ยมันก็จะหายไปเลยนะแล้วมันก็จะเคยตัวมันทำเราได้มันก็จะมาทำคนอื่นอีกนะการไม่แจ้งความถูกแล้วล่ะครับแจ้งเลยครับ
คุณหนูแดงสวัสดีครับ
คุณสมชายบอกว่า
ข้าวเหนียว 2 ห่อ
<laughs> โอนไปแล้วครับนะครับ
คุณนะ คุณจะ กดให้แล้วค่ะ FC พลังคุณโสพลป้าจี๊บบอกว่าจากการจะ กากโดนเขาไล่ตัวเองด่าเขาเป็นเดือนๆจนเขาทนไม่ไหวเอาเป็นข้ออ้างเลิกช่วยลุงมันไม่รู้สึกละอายใจเลยจิตของความเป็นคน คงไม่หลงเหลือแล้วสำหรับกาก
ยังไงเราก็จะไม่ให้ค่ากากเลยเนาะ
ครับกาก
แต่ว่ายังเหลือคุณแม่ก็ยังหรอกแม่เห็นเขาอ้อนประจำนะแม่ตลอดยังกับควายน้อยเรียกแม่ เออ
ลูกครึ่งออสเตรเลียเราก็โดนค่ะมีพวกสแกมเมอร์ แฮกเฟซน้องชายมาขอเงินเราก็นึก แจ้งความตำรวจก็ไม่ทำอะไรให้แค่ลงบันทึกประจำวันแค่นั้นค่ะขนาดมีชื่อและนามสกุลและเลขบัญชีด้วย โอ้
โอ้ยทำไมตำรวจเป็นอย่างนั้นเนาะ
รอรัฐบาลใหม่แล้วกันเนาะ
รัฐบาลใหม่
เพราะว่าเขามีนโยบาย
อาจจะทำดีขึ้นนะ
ที่จะปรับ
กระตุ้นตำรวจนะ
เขาจะปรับโครงสร้างตำรวจเขาบอกนโยบายของพรรคบางพรรคนะ
ความจริงถ้าไม่ทำอะไรให้เราแจ้งตำรวจได้นะเราแจ้งจับตำรวจเลยนะ
แจ้งตำรวจแจ้งตำรวจ
แจ้งตำรวจจับตำรวจเลยนะนี่
ก็ดีเหมือนกันนะ
เพราะว่าอะไรอ้าวไม่ปฏิบัติหน้าที่เนาะ
ครับ
มันก็มีความผิดตัว
คุณประยูน ยังทำอะไรไม่ได้เลยค่ะเนาะคุณลูกครึ่งครับผมโอ้ยเนาะ
สวัสดีคุณอัจฉริยะนะครับ
พวกนี้ บัญชีม้าทั้งนั้นคุณโซนิกโอ้บัญชีม้าหมายความว่า เอาบัญชีปลอมขึ้นมา
ใช่มันมีเลขบัญชีที่เขาจ้างไปแหละจ้างไปเปิดนั่นแหละ
คนแปดริ้วแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปแจ้งความเขาก็จะถามเหมือนท่านทนายนี่แหละถ้ายังไม่โอนเขาก็บอกว่าอย่าโอนจบครับ
นะ ว่า <laughs> โอ้ยปวดหัวน้ำเด้ โอ้ยประเทศถ้าเขาจริงว่าจังเนาะ
นี่คุณอินทิรามันบอกว่าทางนี้แจ้งไปธนาคารเลยครับบอกว่าเป็นสแปมหรือสแกม เราจะได้เงินคืนค่ะโอ้นี่ประเทศที่พัฒนา
อ๋อบ้านเขามันพัฒนา
สุดยอดสุดยอด
บ้านเราเนี่ยมันกำลังพัฒนา
กำลังพัฒนาโอ้เนาะเอาคนต่อไปครับบ้านเรา บัวหลวงอินตะ
เดี๋ยวเวลาขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์
คุณปิยะเป็นว่าอะไรท่านทนายปิยะบอกว่า
กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือน
เรื่องทั้งหมดเรายังไม่ได้ยินจากปากทนายเลย
ชม โฆษณา กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ทนายเทเลยมีแต่พวกกองแก๊กพูดไปเรื่อยเปื่อย
ใช่ มันไม่ใช่
ครับใช่